สวัสดีครับไอติมสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 21 เดือนพฤษภาคม 2565 วันนี้เรามาดูไผ่กันครับผม หลังจากที่ หนึ่งอาทิตย์ที่เราไม่ได้ดูกันครับผม เพราะว่าเด็กเปิดเทอมก็กลับเข้าไปอยู่บ้านในเมือง โอเค เรามาดูกันครับ ตัวนี้เป็นกอแรกเลยครับผม เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน อันนี้จะมีตัวกิ่งแขนงเนาะเพิ่มมาเยอะเลย เดี๋ยวจัดการก่อนครับ ก็จะมีไซส์ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีหน่อไซส์พอดีกำลังตัดครับผม ไซส์สวยๆเลยเล็กๆ ประมาณ1ศอกครับผม ตัวนี้ไซส์จะสวยมากเลย อันนี้น่าทานมากครับผม แล้วก็มีลูกที่ใหญ่ของเขา ไซส์ใหญ่เลยกอนี้จะมี2หน่อครับที่ขึ้นมา ที่เห็นอ้อมีอยู่ ให้ดูก่อนนี่ ที่กำลังขึ้นมาอีก ไม่ทราบว่ากล้องจะเห็นไหม ให้ดูก่อน ครับผม ตัวนี้กำลังขึ้นมาครับผม แล้วก็อีกก้อนนึงเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวกล้องก่อน นี่ อันนี้จะมี2หน่อ นี่หน่อใหญ่มาก อันนี้คือต้องตัดนะครับผมไม่ตัดไม่ได้เขาจะไม่แตกหน่อออกมา เนาะ ก็ จะมีไซส์นี้เลย ประมาณ 2-3 ศอกคือจำเป็นต้องตัดแล้ว แล้วก็มีหน่อเล็ก ที่กำลังขึ้นมาผมปักมีดไว้ ตัวนี้เขากำลังขึ้นมา เขาจะออกไปประมาณ3หน่อนะผมเอาออกไปจากตัวนี้จากแม่ของเขาลำนี้ แล้วก็มีตัวนั้น จะมีไซส์เล็กบ้าง ผมพามาดู จะอยู่ประมาณ ตะปุ่มขึ้นมาครับผม เริ่มขึ้นเยอะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกขึ้นครับผมแล้วก็มี นี่ครับ จากแม่ของเขาที่ผมตัดไป เพราะว่ามันล้มเนาะ ผมก็เลยตัดแม่ออกไปเลย โอเค เรามาดูกออื่นกัน กออื่นก็จะมีขึ้นมาอยู่ประมาณ อย่างละลำสองลำครับผมอย่างละหน่อสองหน่อกอนี้จะมีหน่อที่สูงขึ้นมาอยู่ประมาณ1หน่อ ที่เห็นเนาะ จากสายตา ครับ แล้วก็มีหน่อเล็ก น่าจะเป็นตัว นี่ไงสองหน่อครับผม ที่กำลังขึ้น สามเลยแหละ สามสี่เลยครับผมเนาะ แล้วก็มีตัวปุ่มเล็กอีก หน่อหนึ่ง ครับ เยอะอยู่นะ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ แล้วก็ นั่นก็ใช่ครับผม กอนั้นหลายลำเลย สี่ห้าลำครับผม โดยลักษณะก็ออกเกือบหมดเลย ถือว่าใช้งามเลย อันนี้ที่เราดูตะกี้ครับผม โอเค เดี๋ยวจะให้ดูอีกเกาะนึง ก็มี นี้ประมาณสามลำครับผม สามหน่อที่ออกขึ้นมา จะมีตัวใหญ่เลยครับ อันนี้สูงลิบเลย อันนี้ต้องตัดเหมือนกันนะ แล้วก็มีไซส์พอดี ก็สุดท้าย ใหญ่เลย สองลำ มีลำใหญ่สอง แล้วก็ลำเล็กหนึ่ง แล้วก็กิ่งแขนง ถือว่าเยอะครับอันนี้ ใช้ได้เลย ต้องไปแล้วแหละ ยุงเยอะมากครับผม ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม ที่ว่ามีไผ่ครับ ที่กำลังออกอยู่ ส่วนโซนดอกไม้ที่อยู่รอบบ้านตอนนี้ผมเห็นนะ มะลิซ้อนกับพวงชมพูกำลังขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม แต่ตอนนี้ขออนุญาตตัดไผ่ก่อน เราไปดูการตัดไผ่ก่อนนะ ไป โอเค เดี๋ยวเรามาตัดไผ่กันครับผม มาดูกัน อยู่นานไม่ได้ยุง ดู กินหลังมือ มาครับ ตัดไผ่กัน ไซส์นี้จะพอดีเลยครับผม เพราะว่า หนึ่ง สอง เกือบศอก 2 ศอกเนาะ จริงๆก็ไซส์เนี่ยพอดีมากเลย แต่ผมชอบประมาณไซส์นี้ มันจะโอเคที่สุดครับผม โอเค เดี๋ยววางไว้ก่อน เยอะมากครับ ต้องตัด ไม่ตัดไม่ได้ ต้องเอา อันนี้จะเป็นมะลิซ้อนครับผมที่กำลังขึ้นออกดอก ขึ้นเยอะเลยนะ